M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ดีเจอ้อมค่ะ ดีเจอ้อมหันไป เอ่อเขาเรียกว่าทำอะไรนิดหน่อยกับฉากหลังของการจัดรายการก็คือห้องจัดของเรานะคะ ในขณะที่คุณผู้ฟังได้ฟังย้อนแชทของซาร่ากับวีในอันดับที่ สิบหก ค่ะ ต่อที่เธอคือกาแฟในตอนเช้าของ No One Else นะคะ รู้สึกดีใช่เธอคือกาแฟในตอนเช้า ตัดภาพมากลางตอนเช้าถ้าเราไม่กินกาแฟเราจะตายไหมเราจะสั่นไหมไม่อะเราก็อยู่ได้แหละ
ไม่ อืม
เอาจริงๆ ไม่มีเราก็อยู่ได้ มีให้กินก็ดี
ก็ดี
ชีวิตมันควรจะเป็นอย่างนั้น คือมันเหมือนกันถ้าเราอยู่คนเดียวได้ การมีใครอีกสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ก็ถือว่าเป็นโบนัส แต่ถ้าเกิดมันไม่มีการอยู่คนเดียวให้เป็น ถ้ามันทำได้มันคือสิ่งที่ปกติ
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
การอยู่คนเดียวได้มันคือความปกติ แต่การมีคนอื่นมาเสริม
อืม
มันก็ถือว่าเป็นโบนัส เพราะฉะนั้นอย่าทำให้คนที่เข้ามาเสริม เป็นของแสลง
อืม
เหมือนการกินกาแฟในตอนเช้าอะ
อืม
ถ้าได้กิน
ก็ดีอืม
ดี แต่ถ้าไม่ได้กินก็แค่ไม่ได้กินอ่ะก็ดื่มน้ำไปเอาจริงๆบางทีมันมันต้องคิดอะไรแบบนี้แต่ถามว่าได้ไหมบางครั้งมันติดพฤติกรรมบางอย่าง
ก็ไม่เป็นไรอืม ใช่
ที่เคยชินเพราะบางคนไม่กินเข้าห้องน้ำยาก
อืม อืม
ไม่กินจะรู้สึกปวดหัว
อืม
อะไรแบบนี้มันมันมันมีในหลากหลายมิตินะ แต่จริง ๆ แล้วพอเราได้ลองฝึก มันต้องค่อยๆ ในบางคนเขาทำได้เลยหักดิบ อันนั้นก็เรื่องเรื่องของแต่ละคนแต่ในขณะที่บางคนไม่สามารถหักดิบ
อาใช่ ๆ
แต่เขาค่อยๆลด ค่อย ๆ เปลี่ยน สุดท้ายมันก็นำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเซตความรู้สึกและความคิดว่าไม่มีทางฉันจะทำไม่ได้
อืม
หรือคุณคิดว่าฉันจะไปได้จนถึงวันหนึ่ง แต่แบบไม่เร่งรัด มันมีวิธีคิดที่ต่างกันนะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณคิดไปแล้วว่า ไม่มีทางอ่ะ ฉันทำไม่ได้แน่ มันก็จะ fix mindset อยู่อย่างว่า ฉันทำไม่ได้ เหมือนสะกดจิตอ่ะ ฉันทำไม่ได้
อืม
มันสิ้นสุดแล้ว
ใช่
อ๋อโลกสลายอ้าวมันมันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะทำได้แต่วันนี้มันยังทำไม่ได้ว่ะ <laughs> เอ้า
อืม
มันแปลว่ามันมี room ว่ามันจะทำได้ใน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 ขณะหนึ่ง
อืม
แต่วันนี้เรายอมรับว่ามันยังไม่พร้อม
อืม ครับ
พร้อมเมื่อไหร่แล้วเราจะเดินออกไปถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ กาแฟในตอนเช้าก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าไม่มี
ก็ไม่เป็นไร
น้ำเปล่าสักนิด ก็ไม่ได้เสียหาย
อืม
เพราะร่างกายยังต้องการน้ำเปล่าอยู่ป่ะ
ใช่ๆมากกว่าด้วยซ้ำอืม
น้ำเปล่าคือสิ่งที่เราต้องการป่ะในการตื่นเช้ามา
ถูกต้อง
อาจจะมากกว่ากาแฟด้วยซ้ำ
ใช่ ๆ
เราควรจะเป็นน้ำเปล่า ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันมีกาแฟก็เสริม เพราะว่ากาแฟมันก็ให้อะไรที่หลากหลายนะ
อืม ใช่ครับ
มิติของกาแฟมันมี โดยเฉพาะคนที่ดื่มกาแฟร้อน
อืม
มันมีกลิ่น
มันมีกลิ่น ใช่
มันมีกลิ่นที่หลากหลายรสสัมผัสอีกแบบหนึ่ง
ใช่
มันมีอยู่ที่ว่าคุณเลือกเม็ดอะไร
ถูกต้อง
ความขม
อืมถูก
ความร้อน อุณหภูมิกลิ่น
อืม
มันก็เป็นการบำบัดได้ประมาณหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่นะคะ มีก็ได้กำไร
อืม
ไม่มี ก็ปกติอ่ะนะคะต่อกันที่เขามาก่อนแล้วก็ปิดท้ายที่ชอบอยู่คนเดียวนะคะอ่ะแต่นี่ไงเหมือนก็เรื่องเมื่อกี้ แต่ของเขาชอบอยู่คนเดียวอีกความหมายหนึ่งนะ
อืม ครับ
ชอบอยู่คนเนี้ยคนเดียวไม่เปลี่ยนใจ
อืม อืม ชอบคนนี้คนเดียวเลยอืม
อืมรักมั่นอ่ะอันนี้ก็ไม่ติดนะคะมีข้อความคุณผู้ฟังนะคะเกี่ยวกับ
อืม
พี่อ้อมคะเวลานี้ฟ้าที่สาทรมืดมากฝนจะตกแล้วฟังพี่อ้อมไปด้วยเดินไปด้วยต้องรีบเดินไปให้ถึง บี ที เอส ก่อนฝนจะตกเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าตกแล้วมันจะเสียลม
จริงครับ
ดิฉันวันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเลยค่ะเพราะว่า
<chuckles>
นัดเพื่อนไง
เออ
เดินไปหาเพื่อนที่ร้านอาหารเดินตักแตักตักแตักร้อนตัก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 
อืม
ไม่ได้คิดเลยว่าตอนเย็นจะเกิดฟ้าฝนอะไรขึ้นมา
ถูกต้อง
ต้องวิ่งไปพร้อมไอ้ชุดเชฟเนี่ย
<chuckles> ผ้ากันเปื้อนของคุณเนี่ย <chuckles>
อะไรวะเนี่ย
อืม
ก็คืออ่ะมันก็ถ้าฝนอะเนาะ นะคะก็เรียกได้ว่าก็เลยเอาเอาเอาป้าย อี เอฟ เอ็ม ลงให้คุณผู้ฟังได้เห็นสักนิดนึงว่าถ้าคุณมองผ่านทางแอปพลิเคชัน
ใช่
เอ ไทม์ ฟังฟินเราจะแชร์ท้องฟ้าไปด้วยกันกับคุณผู้ฟังท้องฟ้าจากบรรยากาศหลัง
อื้อฮือ
หลังตึกแกรมมี่ข้างๆค่ะมองออกไปทางศูนย์สิริกิติ์
ครับ
มันจะมองไปทางศูนย์สิริกิติ์นะคะคุณเปิดแอปมาดูดิคะ
อื้อฮือ
จะรู้สึกโรแมนติกเลยอ่ะโอ้โห
ข้างหลังเหมือนกรอบรูปเลยอะ
โอ้โหรู้สึกโรแมนติก
อืม
ยังบอกไม่ถูก มีแสงเรืองๆคือแสงฟ้านิดนึง
อืม
นอกนั้นน่ะบรรยากาศโคตรมาคุอ่ะคุณผู้ฟังอีกนิดเราเราก็จะมียานเข้ามากลับมาตะดืดตะดืดเข้ามาแต่ว่านึกไม่ออกถึงสัตว์ประหลาดจะนึกถึง
ใช่ <chuckles> จริงนะ อืม
ยักษ์และนั่งแพมา ดูโบราณน่ะเป็นยักษ์นั่งแพว่ะ
จริงนะ ถ้า ถ้ามียานอวกาศลงมาผมก็จะไม่แปลกใจนะ <chuckles>
ไม่ไม่แปลกใจแล้ว คือตอนนี้น้องเดี๋ยวนะน้องจ๋ายศนีโทรมาเดี๋ยวนะน้องจ๋ายศนีโทรมาในขณะที่อ้อมออกอากาศอยู่สวัสดีค่ะผู้จัด
อืม
พี่อ้อม
ตายแล้วพี่ออกอากาศอยู่เหรอคะเห็นพี่โทรมา
อ่าพี่โทรไปค่ะน้องจ๋าค่ะพอดีพี่จะคุณฟังค่ะฟังสดๆไปพร้อมๆกันน่ะนะคะอ่าคือพี่
ตายแล้วตื่นเต้นเหมือนได้เป็นดีเจมันสานฝันหนูเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อหนูสานฝันได้เป็นดีเจเหรอคะทางพี่ก็ยินดีค่ะคือพี่อยากจะขอรบกวนจะถามเบอร์คุณแจ๊บนิดนึงพี่มีความรู้สึกว่าเขามาทำร้ายลูกพี่อะค่ะ
คุณคุณคุณแกคุณแจ๊บหรือคุณแจ๊บเหรอคะเป็นเพชรเหรอคะ
คุณแจ๊บเพนเพชรเขาทำร้ายมาตาลดาค่ะพี่ไม่โอเคค่ะพี่เป็นแม่พี่ต้องสู้ค่ะ
หรือใครคะ พี่ไม่โอเคเหรอ พี่คุณมอลลี่คุณมอลลี่คะคุณมอลลี
ค่ะ คุณมอลลี่จะสู้ค่ะจะโทรไปจิกคุณแจ๊บค่ะมาทำอย่างนี้กับลูกมอลลี่ได้ยังไงไม่โอเคค่ะ
มอลลี่ไม่ยอมเหรอคะแต่วันนี้มอลลี่มานะคะคืนนี้
เอ้าคืนนี้เอ้าคุณจ๋านี่คุณออกอากาศอยู่นะคุณบอกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะได้พูด
ใช่ฉันดิฉันบอกได้ดิฉันบอกได้อันนี้วันนี้มีคุณมอลลี่นะคะ
อ่ะดิฉันมีใช่ไหม อ่าล่ะคะคุณมอลลี่จะได้ดูตัวเองเพราะปกติคุณมอลลี่ก็ไม่ค่อยได้ทันอะไรอ่ะอ่าถ้ายังไงรบกวนถ้าคุณอยากให้ดิฉันคุยกับ พ่อผู้ชายบอกได้นะคะดิฉันพร้อมบวก
ได้ค่ะดิฉันเอาเราเป็นคนคิดบวกใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะเราคิดบวกกับเขาทุกคนเลยค่ะดิฉันไม่กลัวอยู่แล้วค่ะดิฉันโทรจากอเมริกาเขาทำร้ายลูกดิฉันใช้มุกอย่างนี้กับลูกดิฉันไม่ได้จะ
มันไม่ได้นะคะ
ทำอย่างนี้ไม่ได้ดีนะน้องวีเขาเลี้ยงลูกดี
ใช่
สู้
ฝากฝังเขาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อเกรซก็มาคนเดียวไม่ได้ค่ะนกสองหัวนะคะ
<chuckles> คุณพี่ดูจริงจังอะน้องดีใจ
คุณพี่ต้องดูแล้วคุณผู้ฟังก็ดูค่ะ เพราะตอนนี้ถ้าถามว่าเอ่ออยากให้คุยกับใครดีในเรื่องนี้แน่นอนค่ะ อยากด่าแจ๊บค่ะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น
<laughs>
อยากโทรไประบายอะค่ะ
เหรอคะเหรอคะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวส่งเบอร์พี่แจ๊บให้นะคะส่งเบอร์คุณเพนเพชรเพนกุลให้นะคะ
ค่ะ อาจ ได้ค่ะทางเรารบกวนด้วยนะคะ คุณผู้จัดคะ
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องจ๋าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คุยออกอากาศเจ้าตัวจะรู้ไหมเนี่ยกวงว่า
รู้ รู้ รู้แหละ
เขาคงรู้แหละ หรือจริง
อืม
ๆเขาคิดว่าเราคุยแค่หลังไมค์วะ
ใช่ รู้แหละ <chuckles>
น้องจ๋าพี่ต้องคุยออกอากาศนะคะ เพราะว่าพี่ต้องการการโทรไปหาแจ๊บแจ๊บเล่นเป็นใครนะกวง
อือฮึ จะเป็นคุณพ่อของ
พ่อของปุริม
ของพระเอก ใช่ครับ
เลี้ยงลูกมาได้ขนาดนี้คนเป็นพ่อเป็นนี่อย่างนี้ได้ไง
อื้อฮือ
นี่ อยากจะโทรไปถามเลย
แต่เมื่อวานเนี้ย น้องเจมส์จิเล่นดีมากเลยนะ
เขาเล่นดีมาทุกวันอะ
อืม
นี่แล้วแบบอดทนอดกลั้นมากอะ
เออเมื่อเมื่อวานมันแบบเห็นเลยอะ ทั้งโมโหกับโมโห
สีหน้าอาการ อีกนิดเดียวจะรังเกียจพ่อตัวเองแต่
เออใช่ ๆ ๆ มันมีความอย่างงั้นอยู่อืม
เขารักพ่อเขานะอ้อมว่าเขารักพ่อเขา
ใช่
แล้วอ้อมรู้แล้ววันนั้นน่ะ วันที่เขารวมตัวกันน่ะอ้อมไปกินข้าวอยู่กองเขาก็ไปถามเขาว่าอ้อมจะต้องอ้อมจะเป็นเรื่องของอ้อมไง
อือฮึ
อ๋อ ที่ฉันไปเสียงดังอยู่ในกองเขานิดนึง
อือฮึ
ไวๆนิดหน่อยเขากำลังเครียดกันอยู่อะ
อ๋อ เหรอ <chuckles> เขากำลังบด
ฉัน
บดอารมณ์กันอยู่
เขาเขาเขากำลังซ้อมอันนี้อยู่เลย
ใช่ไหม
ฉันไม่รู้เรื่องอีโหนอีเหน่เลย
อือ ๆ ๆ อืม
ฉันก็ไปกินข้าวกองเขาอยู่
อืม
อืมนั่นแหละค่ะ เราเนี่ย ใครมาทำลูกเราได้ที่ไหน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
นี่ฉันเป็นแม่ใครก่อนในเรื่อง ไม่ฉันไม่ใช่แม่ปุริมใช่ไหม
<chuckles> แม่มาตาสิครับ <chuckles>
อ๋อฉันเป็นแม่มาตา
อือฮึ
แล้วเขามาทำลูกฉันฉันไม่ยอมค่ะคุณผู้ฟัง
ใช่
ลูกเราอ่ะ เราปกป้องได้เราก็ต้องปกป้อง ถูกไหมพี่กวง
ใช่ ถูกต้องครับ
มันก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มาแบบจะบอกว่ามามืดก็ได้นะ
อืม จริง ๆ
จะบอกว่ามามืดก็ได้ คือเขาละครเขาดีอยู่แล้วแหละแต่ไม่มีใครนึกว่าจะมา
เขาดี ใช่ครับ จะแบบว่า โอ้โฮ
โอ้โห
เรตติงพุ่ง ๆ ขนาดนี้
แล้วเธอฉันไปไหนอ่ะ
มีแต่คนพูดถึงอะ
เรียกฉันว่าแม่มอลลี่ก่อนเดี๋ยวฮัลโหลฉันชื่ออ้อมสุนิสาฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก็เข้าใจทุกฝ่ายนะคะอ่ะก็ใครที่ดูละครก็ดูกันไปนะคะ
อืม อืม
ดูละครแล้วเอามาปรับใช้กับตัวเราได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วฟังโฆษณาฟังอะไรแล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้ดี และสิ่งนี้ที่คุณจะต้องฟังและปรับใช้กับชีวิตคืออะไรคะคุณกวาง
ครับ
คุณเคยลองมันฝรั่งกรอบไหมคะ
เคยสิครับ
ค่ะ Mister Potato คุณได้ลองแล้วหรือยังคะ
ครับ
ถ้ายังไม่เคยค่ะ เราอยากให้คุณได้ลองมาสัมผัสกับความมันแบบอร่อยคลั่งมันไม่เลิก จนทำให้คุณอยากกินอีกตามแบบฉบับของ Mister Potato ตอนนี้ Mister Potato จัดโปรนะคะหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะคะ คุณผู้ฟังคุณจะรออะไร รีบไปเลือกซื้อกันเลย แล้วเขามีให้คุณเลือกหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็น original หรือถ้าคุณชอบ sour cream หัวหอม บาร์บีคิว hot and spicy ไปทาง honey cheese sweet potato sweet corn ดิฉันเหนื่อยนะคะ กับการพูดรสที่หลากหลายขนาดนี้ และที่เผ็ดที่สุดแบบไม่เหมือนใคร Ghost Pepper โอ้
โอ้โฮ
ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นรีบไปหาซื้อนะคะ ไปหาซื้อได้แล้ววันนี้นะคะ ที่ Tops Big C Lotus หรือว่าร้านค้าใกล้บ้านคุณ ลุงโต้กำลังรอให้มันแบบกรอบๆกับคุณอยู่นะจ๊ะ ใครอยากรู้จักกับลุงโต้และ Mister Potato ติดตามได้ที่ Facebook Mister Potato Thailand นะคะอ่ะ มีข้อความของคุณผู้ฟังเกี่ยวกับท้องฟ้าอากาศและวันดีๆกันทั้งหลายแหล่เลยนะคะ คุณผู้ฟังก็
กำลังพัดผ่านไป
ภาวนาให้มันผ่านไปตรงอื่น บางทีการที่เราภาวนาให้เขาผ่านไปตรงอื่น มันก็เหมือนโยนขี้ไปทางอื่นเหมือนกันนะ
อืม
คือแบบไปทางอื่นเนอะแล้วทางอื่นก็ก็ก็ไปทางอื่นเถอะ
อืม ใช่ ๆ
<laughs> และอีกที่หนึ่งก็ไปทางนู้นนะอ่ะแล้วจะให้ไปทางไหนก่อน สงสารทุกฝ่ายที่คิดว่าจะต้องผจญรถจริงๆผจญฝน
จริง
วันนี้รถติดนะคะ จะบอกเพื่อนดิฉันนี่ ตอนนี้ติดอยู่เอกมัยรามอินทราอยู่เนี่ย
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ Propolis Plus และ B Innotech กองทุนเทคน่าสะสมจาก บี บี แอล เอ เอ็ม
อังคารคลุมโปงก็ต้องคือคืนนี้ เพราะคืนนี้คือวันอังคารค่ะกับเมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ Propolis Plus ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ Propolis Plus จาก T-Man Pharmaceutical B Innotech B Innotech อาร์ เอฟ และ เอส เอส เอฟ กองทุนเทคหน้ามี Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง